พวกนี้
อืม
โอ้ย
เอาสิตามเขาไปหยังล่ะฮะตามเขาไปหยังโอ้ยนกกินเบิดซัมพอละแม่
ผู้ใดมาบอกเรามั้ง
สมบ่มันมาหม่นเจ้า
เออเคยเห็นเรามาเอาให้เนาะ
เออแม่นแม่นแม่น
เออบ่ฮู้เนาะว่าของกินเบิด
สมพรมาบน
อืม
อาหารเบิดสมพร
อาหารเบิดอาหารเบิดก็บ่บอก
เกลี้ยงถ้วย เอาถุงใดฉันเอาเลือกเอาถุงใด เลือกเอาเลย เอาเลือกเอาเลยถุงนี้มันบ่ตรงนี้เนาะ เอาถุงนี้
เลือกเลือกกินเลือกกิน
ถุงนี้บ่ ถุงนี้โอเคถุงนี้
เลือกกินเลือกกินเอาถุงไหน เลือกกินเลือกกินโอ้ของกินเบิดมาบอก ว่าหิว อันนมอันนั้นนมนำให้แมวอะนะ
ใช่
นั่นดิ
เออนมล่ะ
ไม่ให้แมวเหรอ
เออ
อันนี้ให้แมวหมด
เออ ใส่โอ้ยบ่แล้วเนาะของลูกข่อย
นี่ดิ
กินนม กินนมกับน้องนิน
อ๋อกินนมคือกันลูกไส้สองคนตัวนะ
เออ กินนมงัว
เออ
เอากินมาเนี่ย
มาม่าจะกินมันนั้นอร่อยปะ
บ่แซ่บ
ไม่แซ่บเลย
อืม
ไอ้ที่ว่าค่อยว่า
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
แซ่บซื้อมาจากร้านนู้นเดี๋ยว
เขาสิใส่แป้งมันแหมมันสิเป็นผงขาวๆมันสิเป็นข้นๆคือราดหน้าแหมยามเราเฮ็ดแล้วๆมันสิข้น
เอ้า
คือราดหน้านี่
เอา
อย่าอย่าไปซื้อเด้อบ่แซ่บ
อุ้ยบ่ตื้อ
เผ็ดพร้อมเผ็ดเผ็ด
ค่อยค่อยซื้อมาจากโน่นร้านไอ้ที่ว่าไอ้ตุ๊กพาไปอ่ะ
อ๋อ
อ่า
เออร้านไอ้ไก่ล่ะ
นะ
ร้านชื่อไก่บ่ อันคนชื่อไก่อยู่นิดาธานน่ะ
ชื่ออะไรนะชื่อร้านนะ
ชื่อไก่
ที่ว่า
เอออยู่ทางนิดาธานน่ะ
อืมนั่นแหละร้านนั้นแหละ เพราะ
บ่แซ่บอย่าซื้อมากินเด้อ
แต่ร้านนั้นค่อยค่อยซื้อมาอร่อยลองเอามาลองสองซองไง
เผ็ด เป็นข้นๆคือข้อยว่าบ่
เฮ้อไม่เป็น
แสดงว่าคนละยี่ห้อ
คนละยี่ห้อ
คนละแบบนะ
มันคล้ายๆกันแต่ว่า
เอออาจ
ซองค่อยเลยว่าค่อยจำได้ค่อยเอาทิ้งแล้วไง
คนละแบบ
ที่ไหนได้มันไม่ใช่ ซองคล้ายๆกัน
เผ็ดกว่าต้มยำบ้านเราอีก
อันนั้นอร่อย
เผ็ดเผ็ด
เพชร
เผ็ด กินแล้วแล้วมันก็สิเคี่ยเคี่ยถุง แป้งข้อยแป้งข้าวเจ้าข้อยวางไว้นี่แป้งข้าวเหนียวซื้อมาแต่ร้านไทยมันมาขูดมันมาเคี่ยถุงแตก <laughs> ถุงขาดเลยอะเล็บมันขูด
อือฮึ
กินแล้วแล้วมันสิมาขูดมาขวดจังหมายความว่าจั่งใด
ซื้อรองเท้ามาใส่ให้เลย
<laughs> เล็บยาวก็สิตัดเล็บมันอยู่
อือฮึ ซื้อรองเท้ามาใส่ให้
เล็บคมคม
แมวนี่ตัดเล็บไม่ได้ใช่ไหม
ก็บังคับเอาแล้ว
ฮะ
บังคับขืนใจเอาแหละ ล็อกไว้เลยแหละ แมวข่อยกินนมเด้อนี่เห็นบ่นม
โอ้ไปบ้านแล้ว
อืม
สวดมนต์
นมอันงัวแดงนมนมสด
มนต์ก่อน
นมสด
ธรรมะธรรมโม
ต้องกินนมเห็นนมเห็นนั่นข่อยเทนมนี่ถ้วยเกลี้ยงบ่ได้สิแล่นมาขอเลย ให้เทให้ คือหิวแฮงนี่ข่อยเทลงนี่สวบกับกับคือหิวแฮงได้อัน หิวนมแหม แมวดื่มนม ทั้งนมทั้งอาหาร วันนี้ก็อ้วนแต่เก่านี่จ้อยจ้อยมีแต่กระดูก คุมื้อนี่อ้วนเด้แมวข่อย อาหารนี่ใส่บ่เคยขาดถ้วย บ่ให้ขาดต้องมีไว้ตลอดกินได้เบิดมื้อ กินอยู่เบิดมื้ออาหารแมว กินแล้วก็เข้าห้องน้ำแม่นบ่ <laughs> กินแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำ เออ ตามติดชีวิตซีซ่า แล้วเบิ่งมันสิไปไส จ้าอี จามปิดๆลงมาอันข้างล่างมันเย็นเนาะหุ่น อากาศเย็นแล้ว จามปิดๆ นะเห็นห้องว่ากันเนี่ยเอ้า จัดเลยห้องน้ำสะอาดแล้วนะจัดเลย เอาหาบอลลงมาเนี่ย เสียงเงียวดังดังดังว่าเป็นคน ได้ยินบ่เสียงเงียว ดังโจกโจกอยู่ อือหือ เสียงเงียวดังดัง เหี่ยวหลายหลายว่าเป็นคน เอาดมเบิ่งถ้าเหม็นก็ถมไปบ่ให้มัน กินออก ถมถม เสร็จแล้วไปทางใดวะเนี่ย ไปทางใดวะเนี่ยเอ้าขึ้นเมื่อวะเนี่ย นี่ไปขูด เก้าอี้แม่เด้ เข้ามาหยังห้องนี่ฮะ ห้องนวดข่อยเนี่ย เข้ามาแล้วมาขูดอันเบาะข่อยไหม เนี่ย เบาะซื้อใหม่ๆอยู่ขี้เหี่ยวแล้วๆมันสิมาขูดเห็นบ่ ซื้อใหม่ๆอยู่ก็เลยเสียดายก็เลยศูนย์ ข่อยบ่ฮู้ว่ามันมาขูด ขูดจนเมื่อยข่อยจังมาเห็น ป้องกันก็บ่ทันเห็นบ่ ยังใหม่ๆอยู่เด้เนี่ย มันมาขูดเบาะอันที่เป็นนุ่มๆเห็นไหม ขัดเล็บ วันนี้รื้อเตียงออกเนาะข่อยย้าย ข่อยย้ายห้องข่อยสิอั่น ข่อยย้ายร้านนะ ข่อยสิย้ายอันนี้ไปเฮือน ข่อยเลยรื้อของออก วันนี้เห็นเบาะโลนๆนี่เพิ่นก็สิ มาแอบขูดอีกเด้อบาดเนี่ย ออกไปแม่มาสำรวจหาหยังนี่ฮะ ออกไป ต้องปิดห้องไว้ก่อน ปิดห้องไว้ก่อนฮะเห็นหยังเนี่ย เห็นหยัง แมงไหม้บ่ฮะ คุบแมงไหม้ ใส่ ตัวหยัง ฮะ เห็นแมงไหม้บ่เฮ้ยเห็นหยัง เห็นแมงไหม้ ไปขึ้นมา เห็นแมวไปหาปะ กินหยัง มาขึ้นมาหนาว มันหนาวมันหนาวอยู่นี่มันหนาวขึ้นมา เออขึ้นไป โอ้โหเสียงดังว่ะ หนาว